สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการซื้อสติ๊กเกอร์ใน ไลน์ แอปพลิเคชันบนมือถือของเรานะคะ ก็ให้เราเข้าแอป ไลน์ นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เข้าที่คำว่าสติ๊กเกอร์ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีสติ๊กเกอร์นะคะให้เราได้เลือกดูนะคะ สติ๊กเกอร์แนะนำสติ๊กเกอร์ทางการสุดฮอตสุดฮิตนะคะ มีเยอะมากนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกดูกันนะคะ พอเพื่อนๆเลือกนะคะสติ๊กเกอร์ที่เพื่อนๆชอบแล้วนะก็ ให้คลิกเข้าไปนะคะ สมมุติรถจะซื้อตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าลิน่าห่วงใยนะคะ ห้าสิบเหรียญนะคะ ราวประมาณสามสิบบาทนะคะ ก็ ดูแล้วนะคะชอบตัวนี้นะคะ ก็จะกดนะคะซื้อเลยนะคะ ปุ่มสีเขียว เขาบอกว่าคุณมีเหรียญไม่พอต้องซื้อเหรียญเพิ่มหรือไม่นะคะ ก็กดตกลงค่ะ ตรงนี้เราจะซื้อผ่าน โทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อนๆจะต้องเติมเงินเข้าไปใน เบอร์โทรศัพท์นะคะ เมื่อกี้รถเติมไปแล้วนะคะ ก็ตรงนี้เนาะก็จะเมื่อกี้นะคะ ราคาของเหรียญคือประมาณสามสิบบาทเนาะรถจะซื้อยี่สิบเก้าก็ไม่ได้เนาะ ต้องมาซื้อห้าสิบเก้าบาท โอเคนะคะรถจะเลือกห้าสิบเก้าบาทแล้วจะได้หนึ่งร้อยเหรียญนะคะ ก็ เลือกนะคะห้าสิบเก้าบาท นี่นะคะก็จะขึ้นมาห้าสิบเก้าบาทเราจะได้หนึ่งร้อยเหรียญไลน์นะคะ ก็ จะใช้บริการของ เอ ไอ เอส นะ เราสามารถจ่ายเงินด้วยวิธีอื่นนะคะ โดยกดตรงนี้นะคะ เราสามารถจ่ายโดยใช้บัตรเครดิตนะคะ หรือว่า Shopee Pay หรือว่า True Money PayPal นะคะ แต่เราจะใช้ เอ ไอ เอส นะ กลับมาหน้านี้นะคะ จะจ่ายผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ เบอร์โทรศัพท์มือถือ ก็กดซื้อแถบสีเขียวตรงนี้ค่ะ เขาก็จะให้ใส่รหัส ผ่านนะคะ ซึ่งตอนนี้รถก็ขอตัวใส่รหัสผ่านแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนคะเมื่อกี้นะรถใส่ รหัสของอีเมลเสร็จแล้วก็กดยืนยันนะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะกดใช่ใช่ทุกครั้งหรือว่าไม่ใช่ก็ได้นะคะรถจะลองกดใช่ทุกครั้งนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ เขาก็บอกว่าชำระเงินสำเร็จนะคะ ต้องการซื้อสติกเกอร์ลีน่าจังหรือไม่นะคะ เขาก็ถามนะ เมื่อกี้มีข้อความเข้านะคะ ทุกคนขอตัดบทนะคะ เขาบอกว่า ข้อความนะคะ นี่นะคะ อันนี้กดไม่ยอมรับไปนะคะเขาส่งข้อความมานะคะ ทุกคนว่าขอบคุณที่ซื้อนะคะผ่าน เอ ไอ เอส นะคะห้าสิบเก้าบาท ก็คือตอนนี้เงินโดนหักไปแล้วนะคะ ในเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็อันนี้กลับนะคะ ค่ะมาดูหน้านี้ต่อนะคะบน ไลน์ นะคะตัวนี้เนาะก็เมื่อกี้นะคะเราแค่ซื้อเหรียญนะคะเรายังไม่ได้ซื้อสติกเกอร์เลยนะคะเขาก็ถามว่าต้องการซื้อสติกเกอร์ลีน่าห่วงใยหรือไม่นะคะห้าสิบเหรียญเนาะ ก็กดตกลงนะคะทุกคน นี่นะคะกำลัง ดาวน์โหลดแล้วนะคะ ให้กดตกลงอีกรอบค่ะ โอเคนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเช็คดูว่ามี สติ๊กเกอร์ตัวนี้อยู่ในไลน์เราไหมคือเราซื้อสำเร็จแล้วนะ กดออกด้านบน อ่าเดี๋ยวเราเข้าหน้าแชทก่อนเนาะ เข้าหน้าแชทแล้ว ค่ะเราจะมาเช็คว่าสติกเกอร์เนี่ยเข้ามาในระบบของไลน์ของเราหรือยังนะคะที่เราซื้อไปเนาะก็อ่าเราจะลองส่งสติกเกอร์ให้คนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิกตรงนี้นะคะทุกคนตรงสติกเกอร์ตรงนี้นะคะตรงกลมๆนี้นะคะ คลิกมาแล้วค่ะทุกคนนี่สติกเกอร์ที่ซื้อเมื่อกี้นะคะส่วนฝั่งนี้นะจะเป็นสติกเกอร์ฟรีนะคะมันก็จะไม่สวยเท่าไหร่ตอนนี้เราได้สติกเกอร์น่ารักฟรุ้งฟริ้งมาแล้วนะคะใช้ส่งให้กับเพื่อนๆได้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองส่งฮัลโหลไปนะคะ นี่นะคะกด โอเคนะคะเรียบร้อยซื้อสติกเกอร์ง่ายๆเลยค่ะด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ลองไปทำกันดูค่ะทุกคนได้ผลยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ